ปัดไปปัดมาเปิดปิดหน้าจอเองได้ เหมาะมากสำหรับคนที่ปุ่มเปิดปิดเสีย หรือต้องการถนอมปุ่มกด ไปดูกันเลยครับ ไปที่ Play Store แล้วพิมพ์ในช่องหาตามนี้ Wave Up เมื่อได้ตามนี้แล้วกดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด ไปที่ Enable โยกสวิตช์ให้เป็น On แบบนี้ หลังจากนี้แล้วกดที่ Request กดอนุญาต ไปที่ Number of Wave เลือกตัวแรกสุด ไปที่ Lock Screen ยกสวิตช์ตัวนี้ให้เป็น On แบบนี้ กดตกลง เขาจะเด้งไปที่หน้าการตั้งค่าของมือถือเราให้เลื่อนขึ้นไป หาคำว่า Wave Up แบบนี้กดเข้าไป กดโยกสวิตช์ให้เป็น On แบบนี้ กดตกลง กดย้อนกลับไป กดย้อนกลับไป เลื่อนขึ้นไป ไปที่ Lock in Landscape Mode กดโยกสวิตช์ตัวนี้ให้เป็น On แบบไปที่ Cover Time Before Locking เลือกตัวแรกสุดเลย กดย้อนกลับไป หลังจากนี้แล้วเราก็ใช้งานได้เลยครับ ด้วยเอามือโบกแบบนี้ ปิด เปิด และถ้าเราไม่ได้ใช้งานแล้ว หรือเวลาที่แอปมันรวนๆให้เรากดเข้าไปที่ตัวแอป แล้วโยกสวิตช์ตัวนี้ปิด แบบนี้ แล้วเวลาเราจะกลับมาใช้งานเราก็กดเปิด on แบบนี้ เพียงแค่นี้เราก็ไม่ต้องใช้ปุ่มเปิดปิดสวิตช์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี